กฎแห่งกรรม เรื่อง ฝึกวางอย่างมีสติ ดูแลใจอย่าให้เผลอยึด มีผู้ชายคนหนึ่งได้เล่าว่า วันหนึ่งขณะที่เขาขับรถผ่านอุทยานแห่งชาติ จู่ๆก็มีหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งมันนั่งอยู่ข้างถนน พอรถผ่านมา หมีตัวนั้นก็ยกมือขึ้นเหมือนกับจะโบกมือ ชายคนนั้นเห็นก็ประหลาดใจแล้วก็ทึ่งด้วย หมีตัวนี้เขาเป็นมิตรที่ดี รู้จักโบกมือให้กับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา พอเห็นว่าหมีตัวนี้เป็นมิตรเขาก็เลยจอดรถข้างทางก็คงจะคิดว่าไปถ่ายรูปหรือว่าเซลฟี่กับหมีตัวนี้จะดีกว่า แต่พอเขาลงจากรถไป หมีตัวนั้นก็เดินนำหน้าเขาไปไม่รอการทักทายจากเขาเลยเขาก็เกิดความสงสัยว่าหมีตัวนั้นมันคงจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง อาจจะอยากพาเขาไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เขาก็เลยเดินตามหลังหมีตัวนั้นไป แต่ก็เดินห่างๆเพราะไม่แน่ใจว่าหมีตัวนี้จะมาในไม้ไหนกันแน่ เดินไปได้สักพักหนึ่งหมีก็จะหันหลังมันมองเขา ว่าเขานั้นเดินตามมาหรือเปล่าแล้วก็หยุดรอสักพักหนึ่งจนกว่าเขาจะเดินเข้ามาใกล้ๆ หมีก็เดินต่อไป จนกระทั่งไปถึงถนนเล็กๆเส้นหนึ่งที่มันแยกออกจากถนนใหญ่หมีก็เข้าไปในถนนเส้นนั้น เขาก็เดินต่อไปไปไม่ไกลนักก็รู้เลยว่าทำไมหมีตัวนี้จึงมีพฤติกรรมแบบนี้ เพราะว่าข้างทางมีลูกหมีตัวหนึ่ง หัวมันอยู่ในขวดน้ำพลาสติกก็เป็นขวดใหญ่เหมือนกัน ปากขวดก็กว้าง หมีตัวเล็กก็เลยเอาหัวลอดเข้าไปได้แต่พอลอดเข้าไปแล้วจะเอาออกมามันไม่ได้มันแน่นมาก ชายคนนั้นก็เลยรู้ว่าหมีตัวใหญ่นั้นคงเป็นแม่หมี อยากให้เขาได้ช่วยเหลือลูกของมันชายคนนั้นก็ได้ช่วยแต่ว่าไม่ยากอะไรเลยเพียงแต่เอามือจับก้นขวดพลาสติกนั้นออกแล้วก็ดึงออกมา เท่านี้หัวของลูกหมีตัวน้อยก็หลุดมาจากขวดพลาสติกได้แล้ว หมีตัวน้อยก็เป็นอิสระมันดีใจมาก แล้วยังมีเรื่องเล่าต่ออีกว่า ตอนหลังนั้นหมีสองตัวนี้ก็มาเยี่ยมเขาที่บ้านของชายคนนั้น มาเฝ้าหน้าบ้านตอนกลางคืนเขาก็ให้อาหารกับหมีสองแม่ลูกนั้นมันก็ตอบแทนเขาด้วยการหาของมาฝากเอาผลไม้มาบ้างมาวางไว้ที่หน้าบ้านของเขานั่นแหละมันคงสังเกตว่าชายคนนี้ซึ่งมีบ้านอยู่ไม่ไกลจากป่าคงเป็นคนที่มีน้ำใจดี เพราะฉะนั้นตอนที่ลูกหมีมีปัญหาก็เลยหวังพึ่งผู้ชายคนนี้ แล้วตัวมันก็ไม่ผิดหวัง มีเรื่องทำนองนี้คล้ายๆกันมากมาย ตัวอย่างเช่นเป็นหมาจิ้งจอก ธรรมชาติของมันนั้นกลัวคนมาก หมาจิ้งจอกตัวนี้มันได้ยืนอยู่ริมถนนข้างทางที่มีคนผ่านในอุทยานนั้น คนที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็จะหยุดรถ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะง่ายนัก หรือว่าไม่ค่อยที่จะมีหมาป่าจะโผล่ออกมาในป่าเพื่อจะมาอยู่ใกล้ๆกับผู้คน พอเขาลงจากรถเท่านั้นแหละ หมาป่าตัวนี้ก็รีบวิ่งเข้าไปในป่า คล้ายๆกับจะเชิญชวนเขาให้เข้าไปข้างในด้วย เขาก็ระมัดระวังเพราะไม่รู้ว่ามีฝูงหมาป่าที่รออยู่หรือเปล่า แต่ก็เดินไปเพราะว่าคิดว่าหมาคงต้องการความช่วยเหลือ เพราะเดี๋ยวนี้จะพบว่าสัตว์ป่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในป่าหรือว่าสัตว์ในน้ำเช่นโลมาปลาวาฬ จะมีพฤติกรรมคล้ายกันคือต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์ ชายคนนี้ก็คิดว่าหมาตัวนี้ก็คงจะมีปัญหาเหมือนกัน เขาเลยตามมันไป พอเข้าไปในป่าไม่ลึกเท่าไหร่นัก ปรากฏว่าไปเจอกับลูกหมาป่าอีกตัวหนึ่ง ขาของมันข้างหนึ่งถูกกับดักหนีบเอาไว้ มันส่งเสียงร้องร้องอย่างเจ็บปวด แต่ดีที่มันยอมให้คนเข้าไปใกล้ๆ พอชายคนนั้นเข้าไปถึงจุดที่มันเดือดร้อนนั้น เขาก็เพียงแต่เอามือดึงกับดักที่มันบีบรัดขาของลูกหมาป่านั้นออก กับดักก็เปิดอ้าแล้วขาของมันก็เป็นอิสระ สามารถวิ่งได้ แม้มันจะมีบาดแผล มันวิ่งไปสักพักหนึ่ง มันก็หันกลับมามองผู้ชายคนนั้นที่ช่วยเหลือมัน ทั้งแม่ทั้งลูกด้วยความรู้สึกขอบคุณ เรื่องแบบนี้มันสะท้อนอะไรได้หลายอย่าง สะท้อนถึงความรักที่แม่มีต่อลูก ความกล้าของแม่ที่เข้าหาผู้คนได้ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวมัน เพราะธรรมชาติของสัตว์ป่าก็กลัวมนุษย์อยู่แล้ว แต่ว่าพวกนี้คงจะมีความฉลาดพอ รู้ว่าคงมีคนที่มีน้ำจิตน้ำใจอยู่บ้างแหละ จริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกหมีและลูกหมาป่านั้น ตัวผู้เป็นแม่ก็รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ทำไม่ได้ แม่หมีก็รู้ว่าถ้าเพียงแค่เอาขวดพลาสติกออกจากหัวของลูกหมีเท่านั้น ลูกหมีก็จะเป็นอิสระปลอดภัย ถ้าเพียงแต่ว่าเอากับดักที่มันหนีบขาลูกหมาป่านั้นง้างออก มันก็เป็นอิสระเช่นกัน มันพอจะรู้ แต่มันทำไม่ได้ เพราะอะไร ซึ่งหนึ่งที่มันไม่มีเหมือนกับมนุษย์โดยทั่วๆไปก็คือ มันไม่มีมือ มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวก็ว่าได้ที่มีมือ ที่จะทำอะไรตั้งหลายๆอย่างได้ แม้แต่ลิงเองที่มีมือเหมือนกันก็ยังทำไม่ได้เหมือนมนุษย์ มือของมนุษย์เหล่านี้สามารถจะหยิบจะจับฉวยอะไรต่อมีอะไรได้มากมาย ทำอะไรได้ประณีตสารพัดที่สัตว์ชนิดอื่นๆทำไม่ได้ สัตว์ส่วนใหญ่มีแต่ขาแต่ไม่มีมือ มนุษย์เราก็เคยมีขาทั้งสี่ข้างเช่นกัน แต่ภายหลังขาหน้านั้นก็กลายเป็นมือเป็นแขนไป แล้ว เราก็พัฒนาสมรรถนะของมือให้ทำอะไรต่อมีอะไรได้หลายๆอย่างโดยเฉพาะการจับการฉวย หรือว่าจับเครื่องไม้เครื่องมือ การที่มนุษย์มีมือที่สามารถจับอะไรได้ตั้งหลายอย่างนั้น แล้วจับได้อย่างเหนียวแน่นอีกด้วย มือช่วยแก้ปัญหาอะไรต่อมีอะไรมากมาย ตัวอย่างง่ายๆเวลาที่เราหิวน้ำเราก็เพียงแค่เอามือจับขวดน้ำเทใส่แก้วหยิบแก้วขึ้นมาดื่ม เวลาที่เราจะทำอาหาร เราก็ใช้มือจับมีดจับผักหั่นผักหั่นเนื้อ เวลาเก้าอี้พังเราก็ใช้มือจับเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ซ่อมเก้าอี้ได้ ความสามารถของมือเราในการจับในการยึดในการฉวยมาช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้กับมนุษย์ได้มากมายแต่ว่าพอเป็นเรื่องวางมือกลับสร้างปัญหาให้กับเราได้มากเลย มือเราใช้มือจับอะไรเพื่อแก้ปัญหามากแต่การวางนี้มันสร้างปัญหาให้กับเราหลายอย่าง หลายๆคนจะพบว่ามีปัญหา หาของไม่เจอเพราะวางไม่เป็นที่ เพิ่งใช้ปากกาไปหยกๆไม่รู้ว่าตอนนี้ปากกาหายไปอยู่ที่ไหนแล้ว เราเสียเวลาในการหาของทั้งๆที่เพิ่งจับเพิ่งฉวยเพิ่งใช้มือไม่นานมานี้ แล้วก็เพิ่งวางเมื่อสักครู่นี้เองไม่ว่าจะเป็นปากกานาฬิกากุญแจกระเป๋าเงินแว่นตารวมทั้งโทรศัพท์มือถืออีกด้วย แต่คนเราทุกวันนี้เสียเวลามากในการหาสิ่งของเหล่านี้ ทั้งที่เพิ่งจับเพิ่งฉวยแต่พอเวลาวางนั้นไม่รู้วางไว้ที่ไหนเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เราวางเราไม่รู้ตัวการจับการฉวยของมนุษย์เรานั้นเราจับฉวยด้วยเจตนาเรียกว่ามีสติ ไม่ว่าจะจับฉวยดินสอจับแปรงสีฟัน จับถ้วยน้ำจับแก้ว แต่พอเวลาวางนี่สิเรามักจะทำโดยไม่รู้สึกตัวคือไม่มีสติ ถึงเวลาจะใช้หาไม่เจอแล้วเสียเวลานานมากมาย ไม่ว่าของเล็กหรือว่าของใหญ่ๆนี่เป็นเรื่องของมือของเรานี่แหละซึ่งเป็นเรื่องทางกาย ใจของเราก็มีความสามารถในการจับการฉวย ขณะที่มือมันสร้างปัญหาให้กับเราเพราะว่าการวางของไม่เป็นที่ วางอะไรโดยที่ไม่มีสติไม่รู้ตัว แต่ใจของเรามันตรงกันข้าม ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรามันเกิดจากการที่ใจไปจับไปฉวยไปยึดไปแบกอะไรสารพัดโดยไม่รู้ตัว แล้วพอจับแล้วก็ยึดเอาไว้ไม่ยอมปล่อยง่ายๆเวลาเดินจงกรมสังเกตไหม มีความคิดอะไรผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาไม่เท่าไหร่ จิตก็คว้าหมับเข้าไปเลย แล้วก็หมกมุ่นอยู่กับความคิดนั้นๆ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องดีอะไรเลย อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสูญเสีย คนที่เรารักอกหักหรือว่าสูญเสียของ บางทีก็ไปฉวยไปจับไปยึดคำต่อว่าด่าทอของคนบางคนพ่นใส่หน้าเรา หรือบางทีก็นินทาเรากลับหลัง พอได้ยินแล้วก็เก็บเอามาคิดเอามาทิ่มแทงจิตใจของตน ทั้งๆที่เรื่องนั้นผ่านไปเป็นอาทิตย์แล้วก็มี เรื่องบางเรื่องยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป แต่นึกเอาไว้ก่อนว่าอาจจะต้องเกิดขึ้น เช่นไปตรวจสุขภาพร่างกาย หมอนัดว่าอีก4 วันมาฟังผลนะ ก็คิดแล้วว่าอาจจะมีเนื้อร้ายโรคร้ายเกิดขึ้น เท่านี้แหละเป็นแค่ความคิด ทั้งที่เป็นแค่ความคิดเท่านั้น แต่ก็ไปยึดติดเอาไว้ เอามาปรุงแต่งสารพัด จนนอนไม่หลับกินไม่ได้ เรื่องที่เครียด เรื่องที่วิตกกังวล ทั้งที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องดีสักเท่าไหร่เลย ก็เก็บเอามาคิดจนจิตใจเหี่ยวเฉา กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ทั้งๆที่พอถึงเวลาปรากฏสิ่งที่กังวลไว้ไม่เกิดขึ้นจริง ไปรับผลตรวจสุขภาพ หมอบอกว่าไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรปกติ ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ว่าเมื่อ3 วัน 4 วันก่อนนั้น เหมือนกับตกนรก เพราะอะไร เพราะใจที่มันจับไปฉวยไปยึดไปติดความคิดต่างๆ แล้วเอามาทิ่มแทงจิตใจของตนเอง ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แม้กระทั่งสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในปัจจุบัน เช่น เสียงดังไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์ หรือริงโทนที่ดังในศาลา เราไม่ชอบ แต่ใจนั้นกลับเข้าไปยึด เข้าไปจดจ้อง จดจ่อจับฉวย เสร็จแล้วใครเป็นทุกข์ ตัวตนเองนั่นแหละเป็นทุกข์เอง ใจของคนเรานี้มันชอบจับชอบฉวย รวมทั้งการไปยึดว่าเป็นของของเรา เดินจงกรมใกล้ๆสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มุมนี้ดีเนาะสงบ เดินไปสัก 2-3 ชั่วโมง ก็ได้เวลากินข้าว พอกินข้าวพักผ่อนสักนิดหนึ่ง พอกลับมาที่เดิมที่จงกรมนั้น ปรากฏว่ามีคนไปใช้สถานที่ตรงนั้นเสียแล้ว เกิดเป็นโมโห ในใจนึกว่านี่ทางของฉันนะ นี่ที่ของฉันนะ มาแย่งทางของฉันที่ของฉันไปได้ยังไง นี่คือความคิดในจิตใจ ถามว่าเป็นทางของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ มันเป็นของทางวัดแท้ๆ เป็นของส่วนรวม แต่ใจมันไปยึดไปติดว่าเป็นของกูตัวกู ทั้งที่เพิ่งใช้ไปไม่นาน หรือเวลาเราไปฟังธรรมบรรยายในห้องประชุมคนแน่นมาก แต่มีเก้าอี้ว่าง ดีใจเราได้นั่งเก้าอี้ นั่งสักพักหนึ่ง ก็เกิดอาการที่อยากจะเข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำกลับมาที่นั่งนั้นมีคนอื่นไปนั่งเรียบร้อยแล้ว เกิดโมโห บางทีไปบอกเขาให้ลุกนะ นี่มันที่ของฉัน ฉันนั่งไว้เมื่อสักครู่นี้ มานั่งที่นั่งของฉันได้ยังไง เป็นที่นั่งของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเพราะใจก็ไปยึดเอาไว้แล้วใจของเรานี่แหละมันชอบยึดมากยึดว่าเป็นของของกู แม้กระทั่งความคิดและอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นอกุศล ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเศร้าก็ยังฉวยยังยึดเอาไว้ ความโกรธเป็นของกูกูเป็นผู้โกรธความเศร้าเป็นของกูกูเป็นผู้เศร้า ยึดแม้กระทั่งความเจ็บความปวดทั้งที่มันไม่น่ายึดเลยแต่ทำไมถึงไปยึด ก็เพราะความไม่รู้ตัวไง ความไม่รู้ตัวนี่แหละมันทำให้ตนเองนั้นยึดตะพึดตะพือไปเลย แล้วสิ่งที่ยึดนั้นก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความทุกข์แต่เมื่อไรก็ตามที่เรารู้เนื้อรู้ตัวการวางมันจะง่ายที่สุด มนุษย์เราขณะที่ร่างกายมันชอบวาง จนกระทั่งเกิดปัญหาว่าหาของไม่เจอเพราะวางไม่เป็นที่แต่ใจนั้นมันตรงกันข้ามชอบแบกชอบยึดทั้งที่การแบกการยึดมันสร้างความทุกข์ให้ แม้แต่คำต่อว่าด่าทอ ซึ่งบางทีมันก็เหมือนกับเศษแก้วเศษตะปูนี่แหละหรือว่าใบมีดโกนทั้งที่มันไม่ดีเราก็ไปยึดเอามาไว้ ไปเก็บเอามาไว้ จะว่าไปแล้วใบมีดโกนหรือว่าเศษแก้ว ถ้ามันอยู่ในมือของเราเฉยๆมันก็ไม่เป็นอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราทำมักจะทำก็คือไปบีบไปเค้นกำให้มันแน่นๆแล้วก็บีบมันก็จะเกิดอาการเจ็บปวดใบมีดโกนกับเศษแก้วมันก็จะบาดมือเอา แล้วเราก็ไปโทษเศษแก้วใบมีดโกนนั้นว่าทำให้เราเจ็บปวด แต่ที่จริงเป็นเพราะว่าเราไปหยิบไปบีบมันต่างหากล่ะ มันเริ่มตั้งแต่ไปหยิบมันมาจากพื้นแล้วหรือบางทีหยิบมาจากปากของเขาคนอื่นที่พูดว่าให้เรา หยิบมาไม่พอยังมาบีบยังมาเค้น ยังเอามากำให้แน่นเข้าไปอีก พอเจ็บก็บอกว่านี่เป็นเพราะคำพูดของเขาคนนั้นที่ว่าด่าทอเรา แต่ไม่ได้พิจารณาเลยว่าเป็นเพราะเราไปเก็บไปแบกไปถือ เอาคำพูดของเขามาทำร้ายจิตใจของตนเอง ถ้าไม่ไปเก็บถ้าไม่ไปกำไม่ไปบีบมันก็ไม่เจ็บปวดใช่ไหมล่ะ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพระนันทิยะพระนันทิยะภายหลังท่านได้เป็นพระอรหันต์ ท่านได้เล่าถึงคำสอนของพระพุทธองค์ให้องคุลิมานซึ่งเพิ่งบวชในขณะนั้นฟังเมื่อพระองคุลิมานถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสสอนอะไรกับท่านบ้าง พระนันทิยะบอกว่าพระพุทธองค์สอนว่าอารมณ์ใดที่พอใจหรืออารมณ์ใดที่ไม่พอใจก็ตามจงปล่อยวางไว้เป็นกองกองณที่นั้นอย่าแบกหรือว่าอย่าเอาติดตัวมาด้วย เขาด่าว่าเราบนบกก็ให้กองคำด่าว่านั้นวางไว้บนบกอย่าเอาติดตัวลงน้ำไปถ้าเขาด่าว่าเราในน้ำก็ให้กองหรือวางคำด่าว่าทอนั้นลงในน้ำอย่าเอาติดตัวขึ้นบกด้วย ถ้าเขาด่าว่าเราที่เมืองสาวัตถีนี้ก็วางคำด่าว่านั้นไว้ตรงนั้นนั่นแหละอย่าไปเก็บหรือเอาไปติดตัวไปด้วยที่เมืองเชตวันนั้นด้วย อันนี้เป็นคำสอนที่เป็นรูปธรรมคำว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ให้วางอย่าแบกหรือว่า ถ้าเผลอแบกไปแล้ว ก็ให้รู้จักปล่อยรู้จักวางเร็วๆปัญหาที่เกิดจากการวางด้วยมือ เป็นเพราะว่าเราวางโดยไม่รู้ตัว ส่วนปัญหาที่เกิดจากใจของเรามันเกิดจากใจที่ชอบไปยึดโดยไม่รู้ตัว เรียกว่าเผลอยึดหรือยึดโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้ตัวเมื่อไหร่ มันจะวางเหมือนกับคนที่แบกโต๊ะหนีไฟไม่รู้ตัว ทั้งที่มันหนักหนาแต่พอรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มันจะวางเฉยเลย ไม่ต้องมีใครมาบอกเช่นเดียวกันถ้าเราตระหนักชัดเจนว่า ความทุกข์ใจนั้นมันเกิดจากการที่ใจชอบยึดชอบแบกชอบถือ และเป็นไปเพราะความเผลอความหลงเมื่อใดก็ตามที่เรารู้ตัวหรือรู้สึกเนื้อรู้สึกตัวขึ้นมา มันจะวางได้เอง ที่ฝึกสตินั้นก็ฝึกเพื่อให้มีสติให้มีความรู้สึกตัวได้ไวๆ แล้วถ้ามีความรู้สึกตัวได้ไวที่เคยแบกไว้ด้วยความหลงแล้วก็ทุกข์เพราะเราได้วางมันลงง่ายๆแต่ต่อไปยังไม่ทันจะแบกเลยยังไม่ทันจะถือเลยก็ถอยห่างไปแล้ว ส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงการปล่อยวาง เราพูดถึงเมื่อไปแบกแล้วจึงปล่อยหรือต้องวางหรือจึงควรวาง แต่จะให้ดีนั้นก็อย่าเพิ่งไปแบกเลยอย่าเพิ่งไปถือมันเลย อันนี้ก็เพราะว่ามีสติหรือตาในสมาสติอย่างที่เคยพูดไว้เห็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลรู้ว่ามันเป็นโทษก็ไม่เข้าไปใกล้เหมือนกับเห็นกองไฟเมื่อเรารู้ว่ากองไฟมันร้อนเราก็มีแต่ถอยห่าง แต่ว่าบางคนไม่รู้ส่วนใหญ่ไม่รู้ก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็บ่นว่าร้อน มันร้อนบางทีไม่ได้เข้าใกล้กระโจนเข้าไปในกองไฟเลยก็มี แล้วก็บอกว่าร้อน หรือว่ามีความทุกข์เหลือเกินไปโทษกองไฟ แต่ว่าไม่ได้ถามว่าแล้วโดดเข้าไปในกองไฟทำไมหรือเข้าไปใกล้กองไฟทำไม นี่คือสิ่งที่เราทำกับอารมณ์มีความโกรธมีความทุกข์มีความโศกมีความเศร้า ก็เข้าไปยึดไปติดมัน ยึดไม่พอยังหวงแหนอีกด้วย หวงแหนความโกรธหวงแหนความเศร้าไม่ยอมปล่อยง่ายๆแล้วบางทีอยากจะปล่อยแต่ปล่อยไม่ได้เหมือนกับคนที่บอกว่านอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะคิดเยอะ แต่มันหยุดคิดไม่ได้ที่มันหยุดคิดไม่ได้เพราะว่าไม่มีสติ ไม่มีสติที่เร็วหรือไวพอ มันได้แต่คิดมันได้แต่ต้องการอยากจะวางแต่วางไม่ได้ ถ้าเรามีการฝึกสติมีสติที่ไวมีความรู้สึกตัวที่ต่อเนื่อง พอรู้ตัวเท่านั้นแหละวางทันที แล้วการฝึกสติการทำความรู้สึกตัวนี้จริงๆนอกจากการเจริญสติในรูปแบบแล้ว เราสามารถฝึกสติในชีวิตประจำวันก็ได้ เวลาที่วางสิ่งของก็วางอย่างมีสติวางด้วยความรู้สึกตัว วันวันหนึ่งเราวางสิ่งของเป็นร้อยๆชิ้นไม่ว่าจะเป็นช้อนยาสีฟันแปรงสีฟันขันน้ำสบู่ ถ้าเราฝึกสติเริ่มจากการรู้จักวางของอย่างมีสติอย่างมีความรู้สึกตัวทำได้ครึ่งหนึ่งก็ถือได้ว่าใจนั้นพัฒนาแล้ว ถ้าเราฝึกวางของด้วยมืออย่างมีสติมันก็จะช่วยทำให้ใจของเรานี้ไม่เผลอยึดอะไรง่ายๆ หรือไม่เผลอยึดด้วยความหลง มันสัมพันธ์กันฝึกมือให้รู้จักวางของอย่างมีสติมีความรู้สึกตัว มันก็จะเป็นการฝึกใจไม่ให้ไปยึดด้วยความหลงด้วยความเผลอแต่นั่นก็ทำให้ใจเราไม่มีความทุกข์ไม่ถูกบีบคั้นด้วยอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศลนั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ